พาทำแพนเค้กกล้วยน้ำว้านะคะ เอามาบดแบบนี้นะคะ บดให้ละเอียด นี่นะคะ ตอกไข่ใส่ลงไปนะคะ ใส่ไข่หนึ่งลูก แล้วก็คนให้เข้ากันนะคะ เดี๋ยวจะใส่มะพร้าวอ่อนด้วยนะคะ นี่นะคะมะพร้าวอ่อนเดี๋ยวเราจะขูดใส่ด้วยนะคะ มะพร้าวอ่อนที่เราขูดใส่นะคะ แล้วเราก็คนให้เข้ากันอีกทีนึงนะคะ แล้วเราก็เตรียมไปจี่ในกระทะเลยนะคะ นะคะ แล้วเราก็เอา นี่คือเสร็จแล้วนะคะ แพนเค้กกล้วยน้ำว้านะคะ นี่เลย น่ากินไหมคะ แล้วก็ออก ฉ่ำๆ